โมบายเจนเออ
อะไรวะเออ
Mobile Legends พับจีเฮีย กูเข้าไปเล่นเป็นเกมกูเดินได้ไม่ถึงห้านาทีกูกดออกจากเกมเลยโคตรน่าเบื่อไอ้สัส
นะ ปับจีเหรอ
อืม ถ้าจะเล่น พับจี กูว่าแม่งเล่น Call of Duty ยังดีกว่าเลยครับ
ไอ้เชี่ยออยมายืน
เฮ้ย
ขวางกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนกูยิงดาวแล้วหนึ่งตัวนะรถยิงมัน มันโอ้ยยิงมัน ไอ้ชุบกูนี่เลขสี่ใครไม่รู้ชุบกูนะ อยู่ได้นะ
เออ อ๋อยิงมันดิออยเจ็บแล้วออยออยมันชุบจนอยู่ออยโดนยิงมันโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เติมเลือดอยู่นะนนท์เติมเลือดอยู่
หลังเข้าออยหลังเข้า ออยหลังเข้าออย หลังเข้าไอ้ควายโง่
เออ
โอ้เพื่อนยืนชุบโอเค
ช่วยกัน
ชุบไปเถอะ
ไอ้ไปยิงตัวล้มทำไมวะ
เฮ้ยไอ้ไหนรัดกูเนี่ย
ไม่ใช่กูไอ้ดอนไอ้เหี้ยกูเพิ่งกูเพิ่งตื่น ไอ้ออยแน่ไอ้เหี้ย
กูได้คอนเทนต์แล้วกูจะเล่นพกซองทั้งเกมไอ้เหี้ย
น่าสนใจว่ะไอ้เหี้ย
ลูกซองเหรอได้
ซองพกทั้งเกมลูกซองอะไรเนี่ย
ยัดกูแก๊ปพูดแล้วกันไอ้เหี้ย
เออเล่นหมวดหมู่ปืนพกนะหมวดหมู่ปืนพก
ได้ลูกโม่
ไอ้ออย ไอ้นะ
นะ
ว่าเราต่อกลุ่มกันเลยดีกว่าเพราะเราเล่นหมวดหมู่ปืนพกไอ้เหี้ย
ดีเซิร์ต
เราจะตาย
ออยออยดีเซิร์ตออยดีเซิร์ตลากหัวคำคม
โอ้ยเชี่ยคาดหวังอะไรกับไอออยเนี่ย
เฮ้ยกูเล่นลูกโม่เลยนะ
ไหนมีตัวมาไหม
ไม่เข้าหัวเลยวะเอ้ยเข้าหัวเอาตะ
เขาใช่ไหม
กูดิไอ้เหี้ย เฮ้ยมันมาแล้วตะ ตัวใครตัวมันนะเหี้ย
กูเล่น ซองไงแต่กูดันกับพวกมึงไม่ได้
เฮ้ยมึงมึงซองมึงซองโค้งไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ย
แบบนึงใช่ใช่ทดสอบพวกกันนะไปชุบนั้นนั่นดิ
เดี๋ยวเราไปชุบ
ไปกูจะแตก
เอื้อ
มันอยู่ไหนกันนั่นนน
ตาสู้ สู้ตาสู้กูรู้ว่ามึงทำได้เพื่อน ปืนมึงแรงกว่าเพื่อน
ได้อยู่แล้วเพื่อน มันเล่นปืนอะไร
โดดชาร์จเลยเพื่อน
ต่อได้ไหม
มันเล่นเอ่อไอ้อะไรนะ มึงยิงตัวตัวนอนทำเหี้ยอะไร
อนุญาตซ้ำศพมันไปไหนวะเพื่อน
อยู่ข้างโน้นแหละอยู่ฝั่งนู้นแหละ
อยู่ลูก
มึงต้องจะเอกับมันด้วยนะ
ไปก่อนกู เว้นระยะห่างไว้ก่อน
ระยะมึงเสียเปรียบนะเฮ้ย
ใช่ไงเพื่อน เราต้องหาจุดเล่นก่อน
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเอ้ยมันมาแล้วนะอีกวันสวยสวยอีกสองนัดเพื่อนอีกสองนัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้า
แล้ว skill อะไรวะ
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยสไปเดอร์แมนเพื่อน
เฮลมีพี่มาดิมาดิมาดิ
ตา โดนซับคอมัน
หามันก่อนเพื่อน นี่กูตายแน่เลย
เป็นไง
เดี๋ยวเปรียบหวานมัน
จริงๆคุณต้องออกซ้ายแล้วเออ โอ้โหไอ้ตามึงไอ้เหี้ย
เอ้าเหี้ย ไอ้บอกกูหมดตอนไหนวะไอ้สัตว์
ก็เมื่อกี้มึงวางทั้งสองอันไอ้เหี้ยเอ
เอาเหร้อกูนึกว่ากูวางกันเดียวไอ้สัตว์กูก็ว่าอยู่ไอ้บอหายไปไหนอยู่
ย อันเดียวก็เหี้ยนะไอ้สัตว์
กูก็ว่าอยู่ไอ้บอกูหายไปไหนไอ้เหี้ย
คนเชียร์มาเพื่อนกู มึงวางจุ๊บจุ๊บจุ๊บสองอัน
วางไอ้บอโคตรเท่เลย นึกว่าไอ้บอกูเหลือหนึ่งอันกูไม่ได้ดูว่ากูวางสองอันนะเหี้ย
ไปวางกองไฟโชว์เขาซะอีกไอ้เหี้ย
ไม่เหรอเหรอ
เพิ่มเลือดไงเพื่อนเพิ่มเลือดไอ้สัตว์
เออพาเพื่อนไอ้เขายิงหัวนะ
วางมารวมทีมดิเราเล่นปืนพกอะไรไปสู้เขา เราต้องก่อกลุ่มกันไว้
เพื่อน
ลองพกก็ได้เพื่อน
ครับไม่เห็นวะ กลางแบบเลยวะ
ให้เลขสี่แบ่งไงเลขสี่เราจับคู่มา หาขึ้นกับไอ้ออย
เรียบร้อย
ล่มตก โอ้
ตาตาตาหลังเข้าเพื่อน
โดนลุมอยู่เนี่ยเพื่อน สวยเพื่อน
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ตาเอาตอนนั้นเมื่อกี้เมื่อกี้พอลงเห็นเมื่อกี้พอลงตกพอลง
ตายตายเพื่อนตายตายตาย ไปพูดอะไรวะ
น็อกสองน็อกสอง
มาไอ้นั่นเลย ทางนี้แตกแล้วทางนี้แตกแล้ว สวยเพื่อนอีกตัวนึงอยู่ไหนวะ
กูไม่รู้ว่ะเพื่อน
มีเท้ามีเท้านะนนท์มีเท้า
เอาละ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 
ไอ้เหี้ยเดิมอีกแล้วป่ะ
เจ็บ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 ตะ
กูก็เจ็บเพื่อน
แตกหัวหัวไอ้เหี้ยพุกชิบหาย
เฮ้ยสวยโอ้โหดเกิน
ไอ้เหี้ย กระโดดยิงหัวไอ้เหี้ย
ไอ้ออยอยู่ไหนเนี่ยออยอยู่ไหน
รอยแตก
ทิ้งปืนจากเพื่อนกัน
ไอ้ขอโทษ
ใครจะเอาปืนก็มาเอานะพอดีพี่มันรวยน้องเก็บกับเขามา ไอ้เหี้ยออยเขาเล่นโพกกันเหี้ย
โยนให้เพื่อนนะ
ถือปืนพกกันไอ้เหี้ยออย
รถก่อนกูไปเกิดเปิดสลับปืนมายิง
ถือพกครับถือพกครับสุรชัยครับ
ลากหัวคม ลากหัวกลม
ลาก มึงเล่นปืนอะไรเพื่อน
ดีเซอร์ดีกัน
กูเห็นมันออกทางขวามาตัวหนึ่งแต่อยู่ไหนไม่รู้
ปืนพก เป็นปืนที่มีระเบิดยิงตัวที่แรงสุดละ
กูถามตัว
น้องนนท์เราดันในบนบ้านไว้เพื่อน
เอาเลยเลย
อ้าวไม่ใช่นัดนนท์นี่หว่าไอเล็กตีมาดิ ไป
เอาเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้า
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงไอ้วอลน่ะ
มันแม่งคนหายว่ะ
เออไอ้เหี้ยเจ็บกูเจ็บตายิงมันตา
ยิงอะไรล่ะเพื่อนกูเล่นปืนอะไรกูก็โดนเลยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ เฮ้ยเพื่อนโดน
ยิงไม่ถึงเลยนะ
ตาสู้เพื่อน ไอ้เหี้ยหลังเข้าตาหลังเข้า เฮ้ย กูว่ากูเล่นซีสกีก็ดีกว่าไอ้สัตว์ ยังดีกว่าเลยหรือไม่ก็ปืนพกคู่ไอ้เหี้ย
เปลี่ยนปืนดีกว่า
ไอ้ไม่เหมาะไอ้เหี้ยลูกซองซอง คือมันมีเกาะแล้วไงไอ้เหี้ยมึงจะไปเล่นได้ไง
เออ
มึงต้องเล่นปืนที่แบบสามารถลากหัวกับคมแล้วได้ผลอะ เช่นปืนเอ่อ แก๊ปคู่หรือว่า
จะเล่น
หรือ Desert Eagle อะถ้ามึงเน้นเน้นเน้น
เทสนี่แหละ
damage ก็เป็น Desert Eagle แต่ว่าถ้ามึงเน้นเน้นเป็นลั่นอะก็เอาเป็นเอ่อปืนพกปืนเอ่อ แก๊ปคู่
กูดึงหัวคมๆไม่ดูไอ้เหี้ย
กูจะรอดูไอ้เหี้ยหัวเราเอ้ยหัวเขาใช่ไหมเพื่อน
ฮะไปแล้วหัวกูไม่มีมันแตกหรอกสักพักดาวไอ้สัส
เอาบอกปิว
เฮ้ย นี่เป็นไงล่ะยิง
โอ้ยไม่เข้าหัวเลยวะ
ยิงตัวคมๆไม่เหี้ย
โอ้ยไม่เข้าหัวเลยเหี้ย
เอ้ยเจ็บนะ
เออหลังเข้าหลังเข้า
เจ็บนะรู้ไหมเจ็บนะรู้ไหมเจ็บ เจ็บ นั่นเจ็บนั่นเจ็บเข้าหัวไปไงล่ะ ในสุดกูยิงเข้าหัวแล้วนะนนท์ ทำศพก่อนเลยครับ แล้วมันอยู่ไหนกัน ดึงหัวคมๆ
แตกไอ้สัส
ยิงพกก็โหดได้จะได้คิวเดียวเองไอ้เหี้ย
เจอกูจุกไอ้เหี้ย
ได้คิวเดียวเองครับ
ไปหลังข้าบอกมึงยามกูยิง
แล้วใครมาทิ้งปืนให้กูวะออยออยออยทำไมมึงซื้อปืนมั่วจังวะ
เฮ้ยขอโทษ
มันเล่นปืนพกกันไอ้เหี้ย ทิ้งปืนหมดแล้วนี่มึงดูกูกับนันนนท์มีอะไรติดหลังไหมมึงดูมึงถือดิ
มีสัตว์ใครมาโยนให้กูวะ
กูนี่แหละ
ไอ้เหี้ย
นันนนท์ก็แอบเก็บปืนเลยอ่ะ
กูไม่ได้เก็บเป้ระบบเก็บให้
ใจเย็นหน่อย
เฮ้ยเข้าหัววะ
ออยกำลังดันกูถามจริงออยเล่นปืนอะไรดันเขาวะ
ตัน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 โอ้ยดันดันเจ็บหมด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 
มาแล้วนันนนท์กูมาแล้ว ไอ้เกี้ยวออยไป เกี้ยวออยแม่งหน้าด้านว่ะเขาบอกว่าเล่นปืนพกกันนะเฮีย
เจ็บเจ็บเจ็บตัดเจ็บเจ็บเจ็บ เออมันจะซ้ำกูไม่ได้
ไอ้เหี้ย ไอ้ออยเล่นซองควงไอ้สัตว์เพื่อนก็บอกอยู่ว่าเล่นปืนพก
เอามามามา
รับไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยรับไม่ได้รับไม่ได้
คอนเทนต์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณถามเรามาเล่นคอนเทนต์ในเอ่อในแรงเอ่อ อีโรฮิกเนี่ย
ใช่แล้วเพื่อน ไอ้เหี้ย
เหมือนเหมือนเก่งไอ้เหี้ย
แล้วเราชนะด้วยไงไอ้สัตว์
เออ เหมือนจะเก่งนะแต่ก็ไม่ไอ้เหี้ย
กลับไปดู teaser ไอออยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยปืนลูกซองเน้นๆน่ะยิงเขาไอ้เหี้ย
ใครบอกใครใครก็จับปืนพกกันลอยบอก